วันนี้จะพาชมกุหลาบทั้งสวนเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ค่ะ ฝนตกนะคะ ตกมา2วัน2คืนแล้วล่ะค่ะ เนี่ยวันนี้เข้าวันที่3นะคะ กุหลาบก็บอกตรงเริ่มร่วงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ทนแรงฝนไม่ไหวนะคะ นี่ดูผลงาน ร่วงกันกระจายเลยค่ะ ยังไม่ได้เก็บนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มร่วงกันแล้ว ไม่มีความสวยงามแล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูไกลๆกันนะคะ ตอนนี้ก็นี่ค่ะ ประมาณนี้ มีต้นข้างในนั่นแหละค่ะกำลังสวย นั่นนะคะ เดี๋ยววันนี้พาชมนอกสวนทั้งสวนเลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังงามนะคะ ต้นนั้น ต้นนี้ก็กำลังจะ โรยลานะคะ ร่วงโรย นี่ค่ะ จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกไม่มีแสง เดี๋ยวมากวาดอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วมาจัดการ กวาดนะคะ ตอนนี้ฝนก็หยุดไปหน่อยนึงค่ะ ก็เลยถือโอกาส <laughs> ไม่ใช่อากาศ <laughs> โอ้ยพูดผิดพูดถูก ถือ โอกาสนะคะ ออกมาถ่ายเลยค่ะ รีบ ไม่งั้นเดี๋ยวมาอีกนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ วันนี้ฝนตกค่ะ เข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเชื้อราค่ะ เชื้อรานะคะกำลังจะมา แล้วก็โรคใบเหลืองนะคะ ใบเหลืองใบร่วง ฝนตกติดต่อกันทีนี้ก็ ใบจะร่วงค่ะ บางต้นนี่ร่วงไม่เหลือสักใบเลยนะคะ ไม่มียาฉีดนะคะ เอาไม่อยู่นะคะ ใบร่วง ใบสีเหลืองนั่นแหละค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ กุหลาบนี่ทนนะต้นนี้หอมมากเลยค่ะ ยืนอยู่ตรงนี้ก็หอมนะคะ สีแดงต้นนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูมุมไกลๆนะ บรรยากาศ ทั้งบ้านเลยนะคะ เนี่ยบานกันเต็มที่ค่ะ สวยงามบานกันทุกต้นนะคะ ก็งดงามค่ะ บางต้นที่มันดอกมันหายไปนะไม่ใช่อะไรนะคะ ตัดค่ะ ตัดให้เพื่อนบ้านบ้าง ตัดไหว้พระบ้างนะคะ มีการตัดค่ะ ที่หายไปนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดอกนะคะ ดอกทุกต้นค่ะ ดอกทุกต้น งดงามทุกต้นนะคะ แถวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถึงจะเป็นน้องใหม่ ก็ดอกนะคะ นี่ค่ะ ดอกเริ่มมาแล้วแถวนี้ก็ น้องใหม่ก็ดอกนะ นี่ค่ะ กุหลาบที่ร่วงๆอยู่นั้นก็สวยค่ะ เริ่มร่วงละ ฝนตก ต้นนี้หอมจริงๆค่ะ สีแดงเนี่ย หอมยืนอยู่ตรงนี้ยังหอมเลยค่ะ เนี่ย เลสเอเด้งนะคะ สีแดงนั่น สีชมพูก็ สีเข้มๆเยอะมากเลยค่ะ ปีนี้ เนี่ยแถวนี้ไม่แข็งแรงมาก เพราะว่ายังเป็นน้องใหม่อยู่ แล้วก็เป็นกุหลาบทรงพุ่มนะคะ ไม่ใช่กุหลาบเลื้อย โซนนั้นจะเป็นกุหลาบเลื้อย สีส้มกำลังมานะคะ สีส้ม สีส้ม สีส้มกำลังมา ต้นนี้ยังไม่บานค่ะ กำลังตุมๆ บานช้าจัง นี่ค่ะ เด็ดกิ่งที่ไม่ดอกทิ้งหมดแล้วนะคะ เนี่ยแตกมาใหม่นะคะ เนี่ยแตกมารอบสองนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยสีขาว แตกมารอบแรกไม่มีสักดอก เด็ดทิ้งหมดแล้ว อันนี้คือแตกมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ นี่ ที่เห็นแดงๆนี่คือกิ่งแตกใหม่นะคะ แตกมารอบแรกนี่เด็ดทิ้งหมดแล้วนะคะ นี่ข้างในก็มีเยอะค่ะ สีขาวนี่ก็ร่วงแล้วค่ะ นี่ ต้นนี้ก็หอมนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ก็หอมนะคะ สีขาวเนี่ยดอกเล็กน่ารักหอมค่ะ ขอถ่ายไกลๆหน่อยสิว่าเป็นยังไง หอมหอมค่ะ หรือว่าฝนตกนี่มันจะหอมกว่าแดดออกเนาะ นี่ค่ะ ถึงจะมืดแต่ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ โซนนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ โซนนี้ก็ดีงามค่ะ กำลังจะบานนะคะ ในกระถางนี่ก็ เริ่มบานกันแล้วค่ะ ที่สำคัญแตกกิ่งกระโดงมาทุกกระถางแล้วนะคะ อันนี้เป็นเลสเอเดงกับเอเดงโรสผสมผสานกันค่ะ โอ้ต้นนี้บานแล้ว เมื่อวานยังไม่ยอมบาน บานแล้วค่ะ โอ้สีบอกไม่ถูกเจ็บแสบมากเลยค่ะ สีบานเย็นบานเย็นมาก เลสเอเดงนะ ดอกไม่แข็งแรงไม่เป็นไรค่ะ เราไม่สนใจ อย่างน้อยก็มีกิ่งกระโดงมาใหญ่ๆ2กิ่งแล้ว นี่ค่ะ กิ่งใหญ่ๆ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นเลสเอเดงผสม เอเดงโรสนะคะ สีแดงนี่ บานยากนะคะ ดอกใหญ่ สวยค่ะ นี่ ต้นยังเล็กอยู่ไม่เป็นไร โอกาสที่จะใหญ่ก็คือปีหน้า เราเลี้ยงต้นปีนี้ ปีหน้าก็ใหญ่ได้ค่ะ โซนนี้นะคะ ปลูกผสมผสานกัน นี่แดงกับชมพู ผสมผสานกัน นะคะ กะจะให้เลื้อยขึ้น สูงๆแถวนี้ละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อรั้วขึ้นใหม่ ไม่เป็นไรค่ะ โซนนี้กุหลาบเลื้อยนะคะ นอกรั้วก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ หอม หอมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกวาดกันอีกทีนึง